โอเล่ว่างๆไม่มีอะไรทำแก้เซ็งอยาก ทายปัญหาโอเล่แก้เซ็งหน่อย
โอ้ยไม่เอาหรอก รอบที่แล้วโดนไปสี่มุก ไปลูก
คลายเครียดซีเรียสไง
ไปถามโต้งป่ะ ถามโต้งนู่นป่ะ โต้งเอาโต้งเอาป่ะ
ไอ้โต้ง โต้ง ไม่มีอะไรทำแก้เซ็งทายปัญหากันหน่อย เดี๋ยวโต้งได้ข่าวว่าโต้งไปทำงานอยู่จังหวัดตากเหรอ
ครับ เคยไปทำงานที่ตากพี่
นั่งลง
แล้วจังหวัดตากนี่เขาธุรกิจเขาอะไรเยอะแยะที่สุดเคยไปตามเคยไปทำมา
จังหวัดตากนี่ส่วนมากเป็นภูเขาเป็นไร่
เออ
ก็ผลไม้พี่ มังคุดลองกองเงาะลำไยพวกนี้ฮะ
ไม่ใช่มั้ง
ใช่พี่
ไม่ใช่ จังหวัดตากนี่เขาธุรกิจเขาเยอะแยะที่สุด
พี่ว่าอะไรอ่ะ
เสื้อผ้า เสื้อผ้าเยอะแยะที่สุด
ใช่เหรอ
ใช่
ผลไม้นะผมอ่ะ
ยังไง
เสื้อผ้า เพราะคนเราทุกคนเนี่ยซักเสื้อซักผ้าเข้าไปไหน ซักเสร็จแล้วเข้าไปไหน
ไปตาก
เอาไปตากก็เอาไปตากหมดโอ้ได้ซักก็เสร็จก็ไปตากใครๆก็ซักเสร็จก็ไปตากมันก็อยู่ตากหมดเสื้อผ้าเยอะแยะ
โอ้
โอ้
แล้วโต้งเคยกินชอบกินปลาบ่อยๆไหม
ชอบอยู่ฮะปลา
แล้วปลาอะไรที่โต้งกินที่มันไม่มีก้าง
ปลาซิว
ปลาซิวมีก้างอยู่นะ ก้างมันเล็กๆไง
ข้างน้อยเหรอ
ปลาที่ไม่มีก้างเลยไง ที่โต้งเคยกินมา ปลาอะไร
โอ้โห
ปลาอะไรนะ
โอ้มี
ไม่ดูพี่
ยอมเหรอ
ยอม
ยอมเหรอ ปลาต้องโก แล้วผู้ไอผู้ชายเราคน ไทยคนอะไรทั้งประเทศนี่ผู้ผู้ชายเราชอบดูดูอะไรมากที่สุดชอบอยากอยากดูดูอะไรมากที่สุด
ดูรูอะไรเหรอ
ดูอะไรเขาที่เขาชอบอยากดู
รู
ผู้ชายเราอยากดู
รูอะไรวะ รูผนังเปล่าแอบดู
แล้วโต้งเคยโต้งเคยอยากดูดูอะไรที่
ลู
รูห้องน้ำ
อยากดูดูอะไร ถ้าโต้งเคยอยากดูดูอะไรคนเขาก็อยากดูเหมือนโต้งเลย
ต้งก็อยากดูรู รูห้องน้ำ
ที่เจาะไว้แล้ว
แล้วมีใช่แล้วมีหญิงสาวอาบน้ำข้างใน
ถูกไหม
ไม่ถูก
ไม่ถูกเอ้าไม่ถูกเหรอรูอะไรอ่ะ
รูอะไร
ดูหนูสิ
รูหนู
ดูหนู
โอ้ได้รูได้ดูรูหนูก็ชัดกว่านะ
ต้องตอบไม่ได้สักข้อเลยที่พี่ทายไป
รูเดี๋ยวเดี๋ยวรูหนูหนูนาอะไรนี้เปล่ะ
ดูหนูไอ
น้องหนู
หนูปากแดงไง ดูหนู
หนูปากแดงเลย
ทุกคนก็อยากดู
หนูปากแดงเป็นไง อ๋อรูรูหนูคือรูสาว
ใช่
อ้าวผมถามพี่คืนบ้าง
แล้ว แล้วต้อง ตอบไม่ได้สักข้อแล้วต้องลองทายพี่ดูดิ
ๆเออทายคืนบ้างดิ
เผื่อตอบได้ไหม
ปลาอะไรปากเล็กที่สุด
ปลาซิว
ไม่ถูก
ตัวเล็ก อุ้ยจริงเหรอ
ยอมถ้าปลาอะไร
ปลาดุก
ว่าดูคนปากเล็กเหรอ
ปลาดุก
โอ้ ปลาดุก ทำปากจู
ปลาอะไรปากกว้างที่สุด
ปลาปึง
ปลาปึงโอ้เป็นไงปลาปึง
ปลาปึงปลา
ยัง
ที่มันตัวใหญ่ตัวเนาะ
ปลาวาฬ
ยังไม่ถูก
ปลาว่านกูแล้วเนาะ
ยังไม่ถูกครับ
ปลาวาฬ อุ้ย ปลาวาฬ
ปลาอะไรยอม
ปลาร้าบ่
ปลาซิว
ปลาซิวยังไงตัวตัวหน่อยเดียว
ปลาซิวอ้าว ปลาซิวอ้าว
อย่างนั้นก็มีใครจะไปตอบถูก
เป็นยังไงปลาซิวอ้าว เออ
รถไฟมีกี่ขา
ไม่มีขา รถไฟไม่มีขา
มีสองขา
ไม่มี
มี
แล้วเป็นไงสองขาเป็นไงมันไม่มีขา
สองขายังไงวะ
ขาไปขากลับ
โอ้
โอ้
เออ เออ อ่ะ
ต้องทายมา ตอบไม่ถูกสักอย่างเลย
เออคนละสามใช่ไหมตอบไม่ถูก เจ้ากันอยู่อ้าวตัดมีอะไรตัดสินสักคนละสองอ่ะ เราลิงอะไรนะ
แล้วดีมันขึ้นต้นไม้เนี่ยทำไมทำยังไงมันถึงจะลงมาได้ ดี
ขึ้นไปดึงดึงมันมาดิ ลิงขึ้นต้นไม้ ทำไงถึงจะลงมาได้
ตอบได้ไหม
ไม่ได้
ก็ลบใส่ออกดิ
เฮ้ย
ลงอ๋อใช่ใช่
ไอ้ หมาที่มันเอ่อเดินป่าไปแล้วมันหลงป่าเห็นไหมมันมันเชียงที่มาได้
ม้า
ม้าเดินไปมันหลงป่าไงหลงป่าทำไงถึงจะกลับมาถูก
ม้าหลงป่าใช่ไหม ทำไงถึงจะมาได้ แล้วก็ไปตามมันกลับมา ถูก
ยอมไหม
ก็ลบไม่โทรออก
อุ้ย
มันก็กลับมา
เออว่ะ รถไม่โทรออกก็ม้า
มันก็มาเลย
รถไม่โทรออกก็มา
มาเออใช่ใช่ ปลาอะไรขึ้นต้นไม้ได้
ไม่รู้เลย
ปลาอะไรวะก็มาได้ปลาไหล
ปลาตีนบ่
ปลาปิ้ง ปลาปิก้า
ปลาตีนมีขานะเคยเห็นอยู่ ปลาตีน
มันขึ้นต้นไม้ไม่ได้หรอกพี่
เออว่ะขึ้นมาอย่างเงี้ยปลา ปลา
เคยไปแถวมหาชัยเนี่ยแถวไอ้เคยไป
ยอมไหม
จับหอยไอ้แมงคู่นะปลาตีนเยอะแยะ
อืม
วิ่งเต็มเลย
ปลาปีนเหรอ
อืมมันมีตีนมันวิ่ง
ถูกไหมเฉลยโต้ง
ไม่ถูกพี่
ปลาอะไรขึ้นต้นไม้ได้
ปรากฏว่าเป็นลิง
โอ้ มุกมุกลิงเมื่อกี้ต่อมาอีก ปรากฏว่าเป็นลิงเออแม่นแม่นแม่น
มุกโต้งเลยตอบไม่ถูกหรอกมุกโต้ง
แม่นกว่า แล้ว
ทายปลาแล้วเฉลยเป็นดีมใครจะไปตอบถูก
อ่ะผมผมถามบ้างอ่ะผมถามบ้าง อ่า พระอะไรหวานที่สุด พระ พระอะไรหวานหวานหวานที่สุดอืม
พระอะไรพี่ยัน
พระอะไรหวานที่สุด พระ ได้ไหม
กินขนมหมดแล้ว
พระกินขนม
เออ
หวานใช่ไหม ผิด
ยังไง
ยอมบ่
ยอม
พะโล้ ไข่พะโล้เพิ่งกินไปเมื่อวานเอง
ใช่ผมชอบนะไข่พะโล้
พะโล้
หวานพะโล้หวานอยู่
หวานหวาน
เอา ยอมกันยังหมดแล้ว สายหมดแล้วบ่ มุกมาทายเนี่ย
พระ
น่าจะทายโต้งโต้งทายไม่ตอบโต้งตอบไม่ถูกสักข้อเลย พอโต้งทายก็ตอบไม่ถูกอีก
เออ โต้งมีอะไรทายอีกไหม
พระอะไร ไม่ได้อยู่ในวัด
พระธุดงค์
พระธุดงค์เออเดินในป่าไม่อยู่ในวัด
ไม่ได้อยู่วัด
พระจำพรรษาไม่ใช่อยู่ในวัด
ใช่ไหม ยอมแล้วแบบนี้พระธุดงค์ไม่ได้อยู่ในวัดก็ไม่ถูก
พระพระอะไรอ่ะ
พระประแดง
พระประแดง เออ ใช่ใช่ใช่ โอ้ย เอาเอายัง หมดมุกกันยังวันนี้
หมดหรือยังมุกพระอ่ะ
หมดหรือยังมุก
วัดอะไรไม่มีพระ
บัดล้างดิ
วัดล้าง วัดอะไรไม่มีพระ วัดล้าง วัดอะไรวะ วัดไม่มีพระก็คือวัดพระไม่อยู่วัด
วัดล้างพระก็ไม่อยู่เลยไม่มีเลย
วัดสายตาประกอบแว่น
<laughs> เจ้าก็ไปตัดแว่นมาไม่ไม่จำไม่ได้สาย
ไม่รู้ว่าเป็น อย่างนั้นไงเขาก็ใส่แว่นอยู่นี่มองไม่เห็นก็ใส่มีแว่นใส่อยู่แต่ไม่ได้ตัดมาไม่รู้เรื่องเลยแล้วโต้ง
เออ เอา ปลา
ทายว่าวัดไง
ปลาอะไรมี สองหัว
โต้งตอบดีกว่า ไม่รู้
ปลาอะไรมีสองหัว
ปลาทู
ปลาทู ปลาทู เออก็ใช่อยู่สองหัว ปลาทูไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ปลาทูมันก็ ปลาทูวันทูทีนี่เหรอ วันทู ไม่ใช่ ปลาสองตัวมาติดกัน
เอาปลาอะไรมามันก็สองหัวถ้ามาติดกันโต้งสองตัว ไม่ใช่ปลาทูปลาอย่างอื่นก็สองหัวเหมือนกัน
อ่ะ หมดใช่ไหมมุก
หมดแล้วพี่
หมดแล้ว
ครับ
โอเค
นั่งคลายเครียดกันไม่ช่วงนี้ว่างงานครับ
มาสรุปกันหน่อย นั่งคลายเครียดเนาะน่าสยันก็ง่วงนอนเลยมาหาเพื่อนคุย กับโต้ง <laughs> เจอไปคนละหลายดอกครับ
ก็ไม่มีใครคุยก็คุยกับโต้งแค่นี้ก็อยู่ด้วยกันแค่นี้ก็
เจอกันไปคนละหลายดอก อ่าโอเค วันนี้ฝากไว้แค่นี้เนาะ
ครับ
ครับลา เอฟ ซี นะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ลาไปแล้วครับ
ครับสวัสดีครับ